ไม่ต้องตกใจนี่คือขนมตะโก้สมุนไพร OTOP บางน้ำผึ้งนะครับ เป็นร้านอีกร้านหนึ่งที่อยู่ตรงโซน A ตรงโซนเนี้ย จอดรถปุ๊บเดินมาซื้อได้เลยแต่วันนี้ผมมา present ร้านนี้หรือเปล่าใช่ครับผมเริ่มต้นที่ร้านนี้แต่ตามผมมาวันนี้เราจะไม่ไปเรื่องของกินมั่งอ่ะซึ่งของกินเราเยอะแล้ววันนี้เรามาอยู่ที่ เรื่องเกี่ยวกับวิสาหกิจชุมชนเกี่ยวกับสมุนไพรดีกว่า คุณพี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คุณพี่ขออนุญาตติดไมค์
ค่ะเชิญ
ขออนุญาตนะครับคุณพี่นะ
ค่ะ
คุณพี่แนะนำตัวหน่อยคุณพี่ชื่ออะไรขอชื่อเล่นเลยพี่
ค่ะชื่อคุณอิ๋มค่ะชื่อคุณอิ๋ม
คุณ คุณอิ๋ม
ค่ะ
ของเราอยู่ภายใต้แบรนด์
เอ่อวิสาหกิจชุมชน
วิสาหกิจชุมชนกลุ่มรักสมุนไพร
ค่ะย่อๆก็คือรักสมุนไพร
รักสมุนไพรบางบ่อนั่นเอง
ใช่ใช่
คือปกติเราก็จะ present เรื่องของกินแต่บังเอิญผมวันนั้นผมซื้ออะไรแชมพูมั้ง
ค่ะ
มะกรูดเข้าไปอ่ะเอ้ยพอมันใช้แล้วดีปุ๊บอันนี้ต้อง present ซะหน่อยอ่ะวันนี้วันนี้ผมยังไงผมขออนุญาตนะ
ได้ค่ะ
present นะฮะเกี่ยวกับ เขาเรียกอะไรนะสมุนไพรของเราทางร้านเลยดีกว่าเริ่มต้นพี่อิงพาไปดูตัวแรกหน่อยว่ามีอะไรบ้างเริ่มไล่เลยทีละทีละอย่าง
สมุนไพร ใช่ใช่ นะอันนี้คือสมุนไพรบำรุงเส้นผมเอ่อ ถ้าเกิดภาษาบ้านๆก็ครีมนวดเนาะ
อ๋อไปครีมนวด
อ่าใช่แต่ว่าของเราพิเศษตรงที่ว่า มันเป็น conditioner หรือเป็นโคลนตรงนี้สามารถอบในน้ำได้อันนี้คือมะพร้าว
หอมมะพร้าว
จมูกข้าวหอมใบยะนางสมุนไพรเราเนี่ย
เฮ้ยหอมจัง
ค่ะ
เฮ้ยหอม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 มะพร้าวเลย
ใช่ ใช่ลดปัญหาผมร่วงคันรังแคแล้วก็สำหรับที่ผมชี้ฟูไม่มีน้ำหนักตัวนี้โอเคเลย
ซึ่งผมต้องบอกแบบนี้ก่อนผลิตภัณฑ์ทุกผลิตภัณฑ์เราด้านหน้า เขาจะมีบอกเพราะฉะนั้นท่านสามารถหยิบเอาไปอ่านก็ได้
ถูกต้องค่ะ
หรือท่านยังไม่ซื้อแต่ท่านเอาไปศึกษาก่อนก็ได้คือสามารถหยิบไปได้เลยซึ่งพี่ก็จะเตรียมไว้ตรงนี้นั่นเอง
ถูกต้องค่ะ
นะฮะนี่ เห็นไหม
ค่ะ
พี่หญิงจะบอกเลยนี่โคลนหมักผมน้ำมันมะพร้าวมันหอมมะพร้าวเมื่อกี้
ค่ะ
จมูกข้าวว่าหางจระเข้น้ำมันงาดำแต่ตัวนี้หอมมากและอีกอย่างหนึ่งสำคัญเลยเรามี
ตรา OTOP ค่ะ
OTOP
ข้อสำคัญด้วยมีเลขจดแจ้งเหมือนกันมีเลขจดแจ้งเนี่ยคุณโทษ
มีเลข
เลขจดแจ้งแล้วก็ของผู้ประกอบการด้วย
อ๋อนี่ไง เพราะฉะนั้นเราถูกไม่ใช่อยู่ดีเอาเลขจดแจ้งชาวบ้านมาไม่ใช่ซึ่งเป็นเลขจดแจ้งของผลิตภัณฑ์เราจริงๆนี่
ไม่ได้ไม่ได้ค่ะ ถูกต้องค่ะถูกต้อง
ของบางบ่อเรามีดีแต่ตอนนี้ไม่ต้องไปถึงบางบ่อเราอยู่ที่ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งนะ
บางพึ่งใช่ค่ะ
อ่ะต่อไปอันนี้เป็นอะไรเอ่ย
ได้สองเหมือนกันอันนี้
เป็นสีม่วงๆคืออะไรพี่
คือมันเป็นอัญชันเป็นสมุนไพรอัญชัน
เมื่อกี้มะพร้าว
กินมะพร้าวจะบอกว่าหอมเรียนบอกนิดนึงสมุนไพรเราเนี่ยจุดเด่นคือหนึ่ง สมุนไพรเราปลูกเอง
อ๋อปลูกเองด้วย
ใช่สองคือคนผลิตเราเป็นเภสัช
อ๋อเป็นเภสัชโดยตรงอ๋อโอเค
ทดลองก่อนแล้วมาจำหน่าย
อืม
นะคะนี่เป็นอัญชันมะขามดีกวาง รู้ไหมมะคำดีควายเป็นไงลูกเป็นอย่างนี้จ้า
อืม อ๋อขออนุญาตนะครับนี่
ค่ะ
เรียกว่าลูก
มะคำดีควาย
มะคำดีควายเป็นอย่างนี้นะเออเพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน
ใช่
ซึ่งพี่อิมก็มีให้เราได้ดูด้วยเป็นยังไงเฮ้ยข้างในมีเสียงกึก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 ่
ถูกต้องค่ะ ใช
เหมือนเบี้ยแก้ผมอ่ะก็จะมีเสียงอย่างเงี้ยเบี้ยแก้ของผมเลย
ค่ะ ค่ะตัวนี้บำรุงเส้นผมเหมือนกันลดร่วงคันรังแคกรณีมีตุ่มสิวแล้วก็คนผมร่วงเยอะฉะนั้นฐานการบำรุงเส้นผมนี่คือผมที่เกิดไม่บำรุงที่ร่วงและทำไมไม่ขึ้นสักทีตัวนี้คือตัวบำรุงเลย
อืม อ๋อนี่คือตัวบำรุงเหมือนไปเพิ่มอาหารให้กับมัน
ต้อง ถูกต้องค่ะ
และที่สำคัญเลยคือเขียวเขียว
เขียวเขียว
มาอันนี้ม่วงๆนะ
โอเคตัวนี้นะคะ
คือ
คือ มะกรูดย่านาง เมื่อกี้เราเรียนบอกนะว่า
ย้ำนะว่าสีเขียวบางคนนึกว่าเป็นว่านหางจระเข้ไม่ใช่อันนี้เป็นมะกรูดย่านาง
ใช่ อันนี้หมอลดร่วงคันรังแคเหมือนกันหมอสำหรับคนที่ทำสีผมบ่อยๆเนาะสาวๆเนาะบางทีทำสีผมบ่อยเนี่ยผมจะขาดจะร่วง ตัวนี้สามารถใช้ได้เหมือนกัน
คือคนที่ทำสีผมโกรกผม
ใช่ใช้
นี่เลยมะกรูดย่านาง
ใช่
นะครับคือเราเราจะแยกไว้หมดว่าใครแบบไหนแบบไหนไว้อยู่แล้วอ๋อ
ค่ะแต่ในภาพรวมว่าถ้าไม่เป็นไรเลยสามารถใช้ได้หมดเลยเพราะตัวนี้เป็นสมุนไพรที่บำรุง
อ๋ออย่าง CHANAVEE เนี่ยผมปกติก็สามารถใช้อันไหนก็ได้
อ่า ใช้ไหนก็ได้
อ๋ออันนี้คือในกรณีอบไอน้ำเสียแตกปลายก็ใช้อันนี้เลย
ถูกต้องค่ะถูกต้องใช้ได้
อ่ะต่อไปแล้วเดี๋ยวผมวางนี้กัน ต่อไปคืออะไร
ต่อมาคือสมุนไพรปลูกผม อ่า
ปลูกผม
ค่ะลดปัญหาคันผมร่วงแต่ว่าทางภาษาของทางด้าน เส้นผมเนาะสมุนไพรเนี้ยเขาเรียกสมุนไพรบำรุงเส้นผม แต่ภาษาบ้านๆก็คือปลูกผม
วิธี ปลูกผม
ค่ะอันนี้สมุนไพร เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ จะมีเฮนน่าเยอะเฮนน่าก็คือเทียนกิ่งเงี้ยพวกกระเมงใบหมี่อะไรเงี้ยมีเยอะตัวนี้ขายดีมาก
เก้าสิบแปด อันนี้วิธีวิธีใช้ก็คือฉีดฉีดฉีดเหรอ
อันนี้ใช้ง่ายค่ะ ขั้นตอนก็คือเส้นผมแห้งๆอย่างเงี้ย
ครับ
เราฉีดเลย
ให้แห้งก่อนอ๋อนี่ไง
อ่าฉีดเลยอยากขึ้นตรงไหนก็ฉีดขึ้นตรงไหนก็ฉีดนวดนวดนวดให้สมุนไพรซึม ถ้าอยากแข็งเป็นเจลก็ใช้ได้เลยฉีดวันละสองครั้งเองไม่เยอะ
อ๋อ อ๋อ ช่วงไหนมั่งสองครั้ง
ก็วันหนึ่งสองครั้งช่วงไหนก็ได้
ที่เราสะดวก
ใช่ทุกวัน เน้นทุกวันตัวนี้ขายดีมาก เพราะส่วนใหญ่เหมาะสำหรับ ท่านที่ไม่ใช้ครีมนวดคือบำรุงเส้นผมตัวนี้ก็มาเปิดตัวนี้แทนเพราะว่าไม่ต้องล้างออกแต่ตัวนี้จะล้างออก
คือ อันแรกนะที่ผม present ไปทั้งสามแบบเนี่ยคือต้องล้าง
ใช่
แต่ถ้าเกิดในกรณีขี้เกียจอย่างผมเนี่ยขี้เกียจล้าง
ใช้ได้เลย
นี่สเปรย์เลยฟึดฟึดฟึดสองครั้งเอาที่ท่านสะดวกสองเวลาเฮ้ยเจ๋งอ่ะต่อไปครับผมเป็น
ใช่ ใช่ อันนี้ราคาไม่แพงนะร้อยแปดสิบบาท
เพราะผมเห็นราคาหมดแล้วมันถูก ถูกมากแต่ละอย่างเพราะไปเทียบ
ตัวนี้เป็น เซรั่มบำรุงเส้นผมคือบางคนเนี่ยผู้หญิงสาวๆหรือคุณผู้ชายเนี่ยผมจะขาดช่วงเนาะขาดช่วงแตกปลาย ชี้ฟูไม่มีน้ำหนักนะคะตัวนี้สามารถป้องกันได้เนี่ยลองดูใส่เส้นผมได้เลย
แต่แพ็กเกจเขาแพ็กเกจเขาสวยนะ
อันนี้เราจะบ่มไว้สิบห้าวันเนาะ
อัน ก่อนใช้
มีนะ หมายถึงว่าก่อนที่มาจำหน่ายเนี่ยมันจะมีพวกน้ำมันมะพร้าวน้ำมันงาดำวิตามินอี
อ๋อ อืม
ใส่เส้นผมได้เลยจัดทรงได้ง่าย
เฮ้ยหอมทะลุแมสเลยนะ
ใส่เลยอยากหล่ออยากสวยใช้ได้เลย
คือมันก็จะทำให้ผมมีน้ำหนักด้วยแหละเรื่องของเรื่อง
ใช่ข้อสำคัญน้ำมันงาดำมันจะทำให้ผมขึ้นไวด้วย
และอย่างหนึ่งงาดำเป็นของโปรดผมด้วยกัน
ยิ่งยิ่งทานนะจะได้บำรุงกระดูกด้วยนะคะช่วยได้บำรุงได้เยอะ
ใช่ครับ อันนี้ก็คือจะเป็นตัวอย่างนี้แต่นี่แพ็กเกจสวย
ค่ะขอบคุณค่ะฝรั่งชอบนะเมื่อที่ที่แล้วฝรั่งก็ซื้อไป
ๆแพ็กเกจสวย
ฝรั่งซื้อไปเหมือนกัน
อันนี้ใช่ไหม
oil oil coconut oil
อ๋อนี่ coconut oil อ่าฮะ
sesame oil yeah
แล้วต่อไปสีม่วงๆนี่คืออะไรครับพี่
อันนี้คือ แชมพูอัญชันมะคำดีควายที่บอกเมื่อกี้
แชมพู
อัญชันผสมมะคำดีควายที่บอก
นี่มะขามดีควายอันนี้ก็คือเป็นแชมพูไว้สระผมเลย
ถูกต้องถูกต้อง
ใครที่มีปัญหาอะไรให้ใช้อันนี้ครับ
ใช่ลองดู ลองดมดูได้เราให้มีดมหมดเลย
อืม หอมจัง
นี่เข้มข้นนะคะเรียนบอกนิดนึงเหมาะสำหรับ เอ่อ ท่านที่ชอบสระผมกลางคืน นะคะหนังศีรษะไม่แห้งแล้วนอนนะคะเป็นคนที่เหงื่อบ่อยๆมีตุ่มสิวเชื้อราชนตุ อันนี้จะเหมาะวินมอเตอร์ไซค์ข้าราชการนักศึกษาหรือที่บอกมีเหงื่อเยอะๆ อันนี้จะลดปัญหาเลยแล้วก็ต้นผมขึ้นด้วย
กระตุ้นผมด้วยนี่
ใช่
กระตุ้นผมขึ้นใหม่ดกดำด้วย
ใช่อันนี้เป็นตุ่มสิวใช้ได้เลยพอใช้คู่กันเนาะผมขึ้นปุ๊บตามด้วยครีมนวดที่เราบอกนะบำรุง
เลิศมาก นี่ไงเสร็จคู่เลย
ใช่ซื้อหน้าร้านเราจัดโปรโมชั่นเหลือสองร้อยห้าสิบเองนะ
สองอย่าง
ใช่ถูกต้องใช
ลดไปอีกโหดีจังเลยข่อบคุณพี่และต่อไปติดติดกันเลยครับ สบู่
อ่าสบู่
ได้ข่าวว่าเป็นของเพื่อนพี่ใช่ไหม
คือ พอดีมันเป็นเครือข่ายกัน
เป็นเพื่อนเครือข่ายกันอ๋อ
เครือข่ายกัน คือเรื่องของเรื่องคือหมายถึงว่า ของเราเนี่ยผลิตสบู่อยู่แล้วไม่ทันเขาอยากได้ฟักข้าวเราก็เลยบอกอุ๊ยโอเคแนะนำเพื่อนดีกว่าเป็นการกระจายรายได้ให้เพื่อนด้วย
อืม อืม
ถูกไหมคะ ก็จริงๆถามว่าเราผลิตไหมเราก็ผลิตเหมือนกันด้วยความที่เราจะเน้นชมพูมากกว่า ก็ช่วยกันกระจายรายได้อันนี้เป็นสบู่ฟักข้าวเอ่อ
บะอันอันนี้อันเนี้ยผมเข้าใจว่าเป็นแพ็กเกจทั่วไป แต่ที่ผมสนใจคืออันนี้ ท่านสมาชิกมาดู ผมอ่ะชอบของหลอกเด็กมากเลย ซึ่งทุกวันนี้ผมแก่แล้วผมก็ยังถูกหลอกอยู่ อันนี้ทำไมมันน่ารักจังนะ
อันนี้จริงๆแล้วเรียนบอกสำหรับ คนที่พกพาเนาะสาวๆที่ชอบพกพาชอบมินิมินิตรงเนี้ย
เนี่ย เนี่ยผมชอบอันนี้เลยเพราะอันเนี้ยเราจะเห็นทั่วไปจะเป็นแบบนี้
ใช่
แต่ของเราเป็นแบบการ์ตูน
อ่า
เอาสำหรับพกพามาสะดวกมากเลย
ได้ได้
ถ้าเทียบกับมือผมดูเด็กกระจึงนึง เลิศมาก
ปัญหาไม่ยากเรามีบล็อกอยู่แล้วเดี๋ยวทำใหม่ได้
เนี่ยเป็นมาผมผมกลับสนใจอันนี้มากกว่าอันนี้สำสำหรับทำอะไรครับอันนี้
เออตัวนี้ก็ล้างหน้าปกติแต่ว่าเป็นกลีเซอรีนเนาะแล้วก็มีฟักข้าวฟักข้าวนี่ต้านอนุมูลอิสระ
อ๋อ
นะคะฉะนั้นหน้าที่เกิด
อืม
มีรอยย่นหลุมขนกว้างๆซึ่งสิวเป็นฝ้านี่ช่วยได้เลย
คือสำหรับ
ล้างหน้าเราเนี่ยแหละ
ล้างหน้า ก็สามารถล้างมือได้ด้วยนั่นแหละแต่เน้นล้างหน้าเพราะมีกลูเซอริน
ใช่ ใช่ ใช่
นั่นเองโอเค
กลีเซอรีนอย่างดีนะ
แต่อันนี้ไม่ต้องถามอันนี้คืออะไรคือว่านหางจระเข้ใครไม่รู้นี่ก็ตามนั้น <laughs> อ่ะต่อไปก็เป็นแชมพูเหมือนกันอันนี้เป็นแชมพูอะไร
แชมพูอัญชันผสมว่านหางจระเข้
อันนี้จะเป็นสีม่วงนะ
สีม่วงนะ
อันอันที่อันดูเมื่อกี้คือน้ำเงินนะ
ฟ้าใช่ เหมือนกัน
อื
ต่างกันตรงนี้กรณีที่ว่าร่วงเยอะๆผมร่วงเยอะนิดนึง
ม แตกปลายขาดน้ำหนักอันนี้ก็ได้
ถูกต้อง
อ๋อ
นะคะที่ใช้อัญชันเพราะว่ากรณีที่คนที่ร่วงเยอะเนี่ย ใช้อัญชันเพราะว่ามันเป็นกระตุ้นให้เลือดไหลเวียน
อืม
ฉะนั้นมันจะขึ้นได้ดกถามว่าไม่เป็นไรใช้ได้ไหมได้เหมือนกันช่วงโควิดหรือฉีดวัคซีนเนี่ยขายดีมากทุกสูตรนะทุกสูตรกระตุ้นผมขึ้นเหมือนกัน
อ๋อ อันนี้คือสีม่วงอ่ะต่อไปสีแบบธรรมชาติเลย
ใช่ สามารถใช้คู่ได้เหมือนกันนะเหมือนกัน
อ๋อนี่เขามีแพ็กเกจ
ใช่
ลดเหลือสองร้อยห้าสิบจัดแพ็คคู่ไปเลยถือว่าอย่าลืมนะครับของของเราคือของธรรมชาติ
ใช่จากหน้าร้านนะนะ ต้อง
เพราะฉะนั้นท่านอย่าไปเปรียบเทียบกับไอ้ทางนู้นมันคนละอย่างกันของเราคือธรรมชาติสมุนไพรนั่นเองต่อไปขอสีเขียวมั่งพี่
ใช่ใช่ ขอสีเขียวแต่ว่าขอบจะเป็นแดงๆหน่อยเนาะ
อืม
อันนี้แชมพูมะกรูดทองพันช่าง
ขอดมแม่ผมชอบสีนี้มากเลย
ขอดม ใช่เลย
หอมคือเรื่องของเรื่องที่ผมดมมาเนี่ยมันหอมทุกอันนะ
ใช่คือคือจริงๆที่หอมตรงนี้เราใช้กลิ่นธรรมชาติ
อืม
เป็นธรรมชาติฉะนั้นเวลาสระเนี่ยจะมีกลิ่นติดเส้นผมแต่ผมแห้งสนิทปุ๊บไม่มีกลิ่น ไม่มีกลิ่นติดเส้นผมไม่เหมือนแตงกวาแคนตาลูปที่เราเคยใช้ทั่วไปไม่มีแล้วข้อสำคัญหลังสระนี่ผมจะไม่เหนียว
อืม
จะลื่นเบาสบาย ไม่เหนียวอุ้ยเวลาทำไมฉันหวีเนี่ยเหนียวจังเลยนะคะอันนี้ไม่มี
อืมอืมอืม ขออนุญาตสอบถามหน่อยอันเนี้ยสีเขียวนะครับมีเซ็ตคู่เหมือนกับอันอื่นไหม
เซ็ตคู่มีเหมือนกันที่เราเรียนบอกเมื่อกี้นะคะสองร้อยห้าสิบเหมือนกันอันนี้คือ
สองร้อยห้าสิบโคตรคุ้ม
มะกรูดยะนาง
มากูดยานะ
คนมะกรูดยะนางเหมือนกัน
เดี๋ยวเพราะฉะนั้นนะครับที่พูดไปนี้ท่านอาจจะลืมไม่ต้องกลัวทุกๆจุดเราจะมีแผ่นเอกสารให้ท่านเอากลับไปได้อีกเช่นกันอ่าต่อไปอันนี้เหมือนกันไหมพี่
อ่า แยกไปให้ ต่อมาอันนี้ไม่เหมือนเลยต่างกันตรงไหนเอ่ย
ด้านข้างจะเป็นสีลุ้งแต่อันนี้เขียวหมด
อ่าเขียวหมดอันนี้คือ
<laughs> พอดีสังเกตพอดี
แชมพูใบยะนางอันนี้
อ๋อ
จะขายดีกรณีที่ว่าบางคนเนี่ยสะสมสารเคมีเยอะจะร่วงจะคันเยอะเราสามารถล้างสารเคมีออกแต่ทุกตัวล้างหมดนะเพราะว่าสมุนไพรหลักเราเป็นใบยะนางล้างจืดอย่างที่เรียนบอก
ครับขอดมหน่อยครับอันนี้
ได้ อันนี้จะรู้สึกเย็นสบายจากใบยะนางล้างจืด
ใช่ มันโอเคมากเลยถ้า
ใช่ นี่
ถ้าให้ผมชอบนะผมชอบกลิ่นนี้สุดเลยตั้งแต่ดมมัน
ค่ะ ใช่อันนี้รู้จักไหมว่าใบอะไร
แล้วแต่คนชอบนะ นี่คือใบอะไรครับพี่
เนี่ยใบลังจืด
อ๋อ ใบรางจืดอันนี้คือของจริงเลยนะ
จริงๆเลยค่ะ
นี่นี่ดีนะพี่อิงเขาเตรียมของมาให้ดูตรงนี้หมดเลยอ่ะโอเคมากเลย
อ่า
ครับ
นะคะ
อันนี้ก็มีเซ็ตคู่ให้เหมือนกันนี่
จะคู่ให้เหมือนกันตัวนี้ราคาเหมือนกันหน้าร้านเนอะจากกระเป๋าเดียวเนี่ยก็ร้อยหกสิบอันนี้ถึงสองร้อยห้า
อย่าลืมนะครับอันนี้คือวิสาหกิจชุมชนห้าดาว
ค่ะ
ห้าดาวคือเต็มแม็กของ OTOP
ใช่ใช่
เรามาดูตัวเด็ดกันอันนี้เลย
คือมะกรูดอ่ะเปิดให้ดมดูดมแล้วสดชื่นอันนี้
หอย อันนี้หอม
ไม่มีไม่มีฟองนะไม่มีฟองนะ
หอมมากเลยขออนุญาตนะครับ
ได้ค่ะ
นี่อ่าเดี๋ยวพี่อธิบายต่อได้เลยครับ
คือตัวนี้เรนบอกเลยว่าเป็นตัว ตัวแรกที่ผลิตของกลุ่มปีสองห้าสี่สาม
อ๋อนี่คือตัว
ตัวแรกเลยที่ผลิตเพราะว่าบรรพบุรุษเรามาเนี่ยใช้มะกรูดเนาะผมเขาจะดกขึ้นแข็งแรงขึ้นก็เอ๊ะทำไงเราจะกระจายรายได้ให้ชุมชนตรงนี้เนาะให้ใช้กันก็คือผลิตก่อนเลย
ตัวแรกเลย
ฉะนั้นสมุนไพรไม่ได้มีตัวเดียวมีหลายชนิดแต่เราเน้นมะกรูดยะนางที่เรียนบอกตัวนี้ทำอะไร
อืม
เอ่อถ้าเปิดภาษา ปัจจุบันหน่อยก็คือภาษาอังกฤษเนี้ยดีท็อกล้างสิ่งสกปรก
ตีทองล้างสิ่งสกปรกออก่ไป
ใช จะหมักก่อนสระสมมติถ้าผมไม่ง่ายอย่างเงี้ยคุณน้องไม่ต้องราดน้ำเลยค่อยๆเทมาหมักเลยนวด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 
ให้มันซึมซึม
อ่าทิ้งไว้ขั้นต่ำห้านาทีมากกว่านั้นก็ได้ยิ่งมากยิ่งดีหนังศีรษะเราจะสะอาด
อ๋อ
เก็บรักษาก็ ไม่ต้องแช่ตู้เย็นก็ได้
ไว้ในห้องน้ำเพราะในห้องน้ำเราจะเย็นอยู่แล้ว
อ่าแต่ถ้าเจอแสงแดดไม่ได้นะไม่ถูกกัน
โอเคเข้าใจครับ
อันนี้ขายดีมากถ้าตุ่มสิวก็ยังใช้ได้อยู่นะลดร่วงคันรังแคเหมือนกัน
นี่ไง
ใช่ มี
กระตุ้นผมขึ้นใหม่ด้วยอีกต่างหาก
ใช่เคยมี
มีแพ็คคู่ไหมสองสองอยากรู้เพราะอันอื่นมันมาแพ็คคู่อันนี้มีคู่ไหม
มีจริงๆอะเรียนคู่ได้หมดแต่ว่าส่วนใหญ่เขาจะใช้คู่กับมะพร้าว
อ่าไอตัวมะพร้าวที่หอมๆตอนแรกเลยขออนุญาตนะพี่นะ
อ่าใช่
นี่คู่กันได้
สองร้อยห้าสิบเหมือนกัน
เพราะผมเพราะผมใช้ว่ามันหอมมากจริงๆ
สองร้อยห้าสิบเหมือนกันค่ะใช้ดีมากรับประกัน
ขอบคุณครับคุณพี่
ค่ะ
เลิศมากครับขอบคุณครับ นี่ไอตัวเนี้ยผมเด็ดมากโอเคเลยคราวที่แล้วที่ ที่ซื้อไปอันไหนนะ
อัน
อันนี้ใช่ไหม
จะมีน้อง
นี่ไง
จะมีน้องลูกยอเยอะนะ
อ้าวมีอ๋อมีลูกยอด้วยมา
พวกเห็บหมัดพวกเหาพวกฉุดไม่ถูกอะ
สำหรับคนที่มีเหาเด็กน้อยหรืออะไรก็ใช้ได้
ไข่มันจะฝ่อไข่จะฝ่อ
อ๋อเพราะตัวนี้มันมีผลไปจัดการกับตรงไข่เหานั่นเองแต่อย่างโตๆอย่างเราน้อยเนี่ยที่จะมีใช่ไหมอันนี้เขาเรียกลูกอะไรนะครับ
ใช่ ลูกยอค่ะ
ลูกยออ่ะดูตรงนี้
ทานได้ด้วยนะถ้าสุกแล้วทานได้ด้วยนะ
นะ ครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปข้างในกันครับ อ่ะเราเข้าไปข้างในร้านเลยอ๋อมีร่มด้วยอีกต่างหาก อ่ะ พี่จ๋า
จ้ะ
ขอเบอร์โทรศัพท์ของคุณพี่หน่อยเบอร์มือถือส่วนตัวเลยมีไหม
อ่าเบอร์โทรส่วนตัว
นะ
ขออนุญาตนะคะ
อ่านได้ครับ
เรียนบอกนิดนึง
อ่าเดี๋ยวผมอ่านให้เดี๋ยวผมอ่านให้นะฮะเบอร์
อ่า มันมีโซดด้วยเด็ก
นะพี่พี่ไปทางนี้นิดนึง นะครับพี่อิ๋มศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ แปด สาม หก สี่ เก้า เก้ามีสองเบอร์ใช่ไหมครับ
ศูนย์ ศูนย์สามแปด
ศูนย์แปดสี่ สาม สอง สี่ สอง สี่ เก้า เก้า อ่ะผมขอสอบถามนิดนึงนะครับปกติเราอยู่พิกัดตรงเนี้ยที่เดียวหรือเปล่าร้านของคุณพี่
ค่ะเรียนบอกนิดนึงว่าของเราเนี่ยตรงนี้เรียกโซน A เนาะจะมีโซนบอกให้ได้
ใช่ครับ
A ห้าสี่
ครับ
ห้าสิบห้า นะคะจะขายสัปดาห์ที่หนึ่งกับสัปดาห์ที่สองของเดือน
หนึ่งกับสองนะ
อ่ายังไม่พอเนาะเรามี D สามสิบหก
ดีสามสิบหกซึ่งอยู่ตรงหน้าบ้านป้าดำ
นะคะซึ่งอยู่ อ่า
ตรงนั้น
ติดกับน้ำตาล
อันอันนั้นอันนั้นอันนั้นเขาเรียกเราจะเปิดอาทิตย์ที่อะไรครับ
ทุกสัปดาห์เลยค่ะ
ประมาณว่าถ้าดีที่สุดก็คือไปตรงโซนป้าดำก็ได้อันนั้นเปิดทุกสัปดาห์แต่ถ้าเกิดใครมาตรงโซน A เราก็มาอาทิตย์ที่หนึ่งกับ อาทิตย์ที่อะไรครับ
ที่นี่ก็สัปดาห์ที่หนึ่งกับสัปดาห์ที่สองแล้วตรงนู้นทุกสัปดาห์
หนึ่งกับสองอยู่ที่นี่ตรงนู้นทุกสัปดาห์นั่นเองอย่าลืมนะครับภาย
ค่ะเรียนเรียนประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะคุณอิ๋มนะคะ
ภาย
ศูนย์แปดเก้า ศูนย์สามแปด หกสี่เก้าเก้า อันนี้เป็นเบอร์ไลน์
อ๋อ
นะคะ สามารถใช้ได้เลย แล้วก็ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งเราเนี่ยเราขายประจำอยู่ที่นี่ สามารถเปิดเสาร์อาทิตย์ และวันนักขัตฤกษ์ไม่พอเนอะเรายังเปิดวันพระ ทุกวันพระที่ตลาดน้ำวัดใหญ่บางปะกด
อ๋อ ตลาดน้ำวัดใหญ่บางปะกด
ค่ะล็อกหนึ่งแปดหนึ่งสามารถไปซื้อที่ได้เลย
อ๋อเราก็จะมีหลายๆจุดใครสะดวกที่ไหนก็ไป่ที่นั่นได้นั่นเอง
ใช ได้ค่ะแต่ว่าเฉพาะวัดใหญ่นี้เป็นวันพระวันเดียว
เฉพาะวันพระอยู่ที่วัดใหญ่พระสมุทรเจดีย์นั่นเองอยู่ในเขตนั้นนั่นเอง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ยังไงผม รู้สึกดีนะคือเราไม่ต้องไปไกลถึงบางบ่อแล้ว
ใช
เรามาเที่ยวที่ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งเราก็มีของวิสาหกิจชุมชนอยู่ที่พระประแดงเราอีกเช่นกันวันนี้ขอบคุณพี่อิ่มมากๆครับ
่ ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
จริงๆอ่ะผมนัดพี่อิ่มไว้นานแล้วล่ะเพราะว่าผมอ่ะก็ยังไม่รู้หรอกว่ามันดีหรือเปล่าไอ้นิสัยเราเองเราก็ต้องซื้อไปทดลอง
ตอนนั้นซื้อไปหรอ
ซื้อครับ
ก็ป๋าไปหรอ
ซื้อไปครับนะแล้วพอซื้อไปใช้ปุ๊บผมก็รู้สึกดี พอรู้สึกดีปุ๊บก็เลยติดต่อขอมาทำรายการวันนี้อย่าลืมนะครับใครชอบแบบไหนซื้อไปแบบนั้นและอีกอย่างหนึ่งท่านอย่าลืมนี่คือสอง natural ธรรมชาติจริงๆ
แต่เรียนบอกแม่คะบางน้ำผึ้งเราก็ใช้เยอะหนูนะอ่าน้องเอ๋ก็ใช้อยู่ร้านน้ำตาลแล้วก็ข้ามสะพานไปเป็นโซนต้นไม้ก็พี่สุก็ใช้อยู่
ครับ
หลายท่านอ่าที่ดีหลายที่อยู่พี่หมูก็ใช้อยู่หลายท่านเหมือนกันโดยเฉพาะ มีกรอบ
ครับ
ด้านหลังก็ใช้
ครับ
นะคะเพราะว่าด้วยเราความเป็นธรรมชาติของเราไม่มีสารสกัดนะคะตัวนี้แล้วข้อสำคัญคือเข้มข้นสินค้าเราได้มาตรฐานผ่านโรงเรือนหมดแล้วก็ขึ้นอยู่อุตสาหกรรมด้วยนะคะ
และอย่าลืมที่สำคัญ OTOP ห้าดาวนั่นเองขอบคุณมากๆครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเช่นเดียวกัน
ท่านมีเรื่องราวดีๆอะไรอีกนะครับไม่ว่าจะเป็นแนวประวัติศาสตร์สินค้าดีๆของอร่อยยังไงติดต่อทีมงานเข้ามานะครับนะแล้วก็ถือมือถือเครื่องเดียวแบบ CHANAVEE นะฮะผมก็จะพาท่านไปนำเสนอทั่วทิศทั่วไทยนั่นเองนะฮะ ขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะครับวันนี้ทะลุแสนและที่มอบกำลังใจให้กันนะครับและขอบพระคุณสปอนเซอร์ทุกเจ้าที่อุปถัมภ์ CHANAVEE เข้ามาผมก็จะไปทำรายการต่อยอดช่วยเหลือสังคมต่อไปวันนี้ผมกับพี่อิ๋มจบอยู่ที่
รักสมุนไพรนะคะตลาด
ภายใต้แบรนด์รัฐวิสาหกิจชุมชน
กลุ่มรักสมุนไพรนะคะ
บางบ่อนะครับตลาดน้ำบางน้ำผึ้งล็อก
ค่ะ ค่ะ
เอ ห้าสิบห้า เฉพาะอาทิตย์ที่หนึ่งกับอาทิตย์ที่สอง
ถูกต้องค่ะ
ส่วนตรงโซนป้าดำตรงนั้นน่ะนะครับ
บีสามสิบหก
ทุกอาทิตย์เลยนั่นเองฝากในอ้อมอกอ้อมใจนะครับเสาร์อาทิตย์วันหยุดนักขัตฤกษ์กับที่นี่นั่นเองนะครับและคราวหน้าผมจะพาท่านไปนำเสนอเรื่องราวดีๆอะไรที่ไหนอีกติดตามกันวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ
ทุกสัปดาห์ ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณพี่อิ๋มมากครับ พี่อิ๋ม
ค่ะ
โอเคมากอะเพราะว่ามันเป็นของสมุนไพรหมดเลย
เออแต่รู้สึก
ใช่ไหม นะครับ
พี่ว่าพี่พูดเร็วไปหน่อยป่ะ
ครับอย่าเพิ่งแป๊บนึงแป๊บนึง
ไม่ อ๋อ
และร้านพี่มันดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่า บาง เราจะมีแผ่นโบชัวไว้ให้อ่านใครยังไม่ซื้อก็สามารถเอาไปดูก่อนว่ามันตรงกับที่เราเปล่าพอมาตรงปุ๊บก็กลับมาซื้อได้เพราะว่าทุกอาทิตย์เรามีล็อกของเราอยู่แล้วใช่ไหมพี่เนี่ย
แนบกระดาษแนบ แต่ว่าเบอร์เบอร์โทรพี่ก็มีข้างหลังเลยไม่ได้โทรมา